สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator นะฮะ ก็จะมีลีกออกมาใหม่ในวันอัปเดตพรุ่งนี้นะครับผม
ใช่
ตอนนี้นะครับมีลีกออกมาใหม่นะฮะในวันอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูอัปเดตนะฮะว่ามีอะไรบ้างลีกอะไรบ้าง
ใช่
และวันนี้ก็ไม่ได้มาขายของนะครับ เพราะว่าไม่มีสัตว์ให้ขายแล้วนะฮะ
ผมไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ใช่ เพราะว่าไม่ได้มาฟาร์มเลยตั้งแต่อัปเดตนี้มา อันนี้ผมจะให้ออฟเป็นคนพูดทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาเริ่มเลย
คือรอบนี้ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไปนะพี่
อ่า
จากที่ดูมาทั้งหมดรวมๆ
อืม
อันแรกเลยก็คือเป็นเยลลี่แคทเยลลี่แคทแล้วก็แพนด้าเยลลี่มาสองตัวนะเป็นเหมือนแบบเป็นสัตว์ที่เป็นแบบว่าเป็นตัวเยลลี่อะใสๆหน่อยโป่งๆอันนี้เป็นตัวเล็กนะไม่รู้ว่าจะมีเป็นแบบฮิวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูในวันพรุ่งเดี๋ยว
ใช่ อ่า วันพรุ่ง
ได้เห็นกันแน่นอน
ใช่
แล้วก็จะเป็นอู้มีอีกนะ มี pig เจลลี่ แล้วก็พวกคอกี้นะพี่
อืม
มาด้วยกัน เป็นหมูกับไอหมาคอกี้นะ แล้วก็เป็นไข่เฟนต้านะ อันนี้ยังไม่ อันนี้เป็นแบบทั่วไปแบบนี้ปะตามพื้นนะไม่น่าใช่นะ คนละแบบกันนะพี่นะ
ไม่น่าใช่ ใช่ เห็นเขามี world ใหม่เข้ามานี่
อืม ใช่ใช่น่าจะเป็นแบบว่าเปิดเนาะก็คือมาพูดถึง world เลยแล้วกันก็คือ world Cinco de Mayo นะ เป็นน่าจะเป็น world แบบเม็กซิกันนะพี่นะ จากสำเนียงเป็นแบบชาวเม็กซิกันอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ Cinco de Mayo
เออนะ ตั้งแต่อัปเดตนี้แล้วแหละ มันก็แบบออกไปแนวเม็กซิกันนะ ทั้งหมดเลยนะทุกคน
ใช่
พวกสัตว์พวกอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย
แต่ world ใหม่ก็ขอให้มันเป็นแบบ ว่ายืนเปิดไข่เถอะขอร้อง ขอร้องที
อืม
<laughs> อัปเดตแบบนี้จะร้องไห้ใช่
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยทีเนี้ย
ต่อเลยจ้ะ
ก็จะเป็นพวก สัตว์เยลลี่เป็นเวอร์ชั่นทองอะ
อ่า
สี่ตัวก็จะเป็นตามภาพที่เคยขึ้นนะขึ้นก่อนหน้านี้
ครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกไอคอนข้างล่างอันสุดท้ายแล้วเป็นไอคอนเยลลี่นะ พวกเยลลี่แพนด้าเยลลี่คอกี้เยลลี่แคทอะไรต่างๆ เป็นไอคอนรวมๆมาให้
ใช่
ก็ประมาณนี้ อัปเดตนี้มีรูปประมาณเท่านี้ทุกคน
อ่า ใช่ครับณปัจจุบันรูปออกมาเท่านี้นะฮะ แล้วหลังจากนี้พรุ่งนี้วันเสาร์มันจะมีรูปออกมาอีกนะครับ ช่วงใกล้ๆอัปเดตมันจะออกหลุดมาเยอะเลย แต่ถ้ารอตอนนั้นนะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำคลิปก็เลยต้องรีบทำคลิปก่อน แล้วสำหรับตรงนี้นะฮะ <laughs>
<laughs>
ณตอนนี้นะครับยังไม่ได้ตัวฮิวเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาฟาร์มเลยนะครับ หลังจากนอกเหนือจากการอัดคลิปไม่ได้ฟาร์มเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าอัปเดตแบบนี้มันหาอะไรทำยากนะฮะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปน้อยหน่อยสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่
ผมกับออฟนะ
ก็สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเห็นลงคลิปน้อยใช่ไหม ก็ไปดู short เอานะทุกคน short มีลงทุกวันแหละ ถ้าวันไหนพี่แบบก็คือพี่ตัดทุกวันนะ
<laughs>
short อ่ะจะพยายามหาแบบหาอะไรทำใน
อ่า
short อ่ะไปเรื่อยอ่ะเพื่อให้ทุกคนแบบไม่ลืมกันนะทุกคนช่วงนี้คลิปก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าแบบดูอัปเดตดีทุกคนก็เห็นนะไม่ค่อยมีอะไรจริงอย่างที่พี่อาร์ตพูดนั่นแหละคอนเทนต์มันน้อยนะนั่นแหละ
ใช่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับผม ผมอาร์ตกับออฟขอลาไปก่อนครับผม
คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ จุ๊บๆจ้า
แจ็คเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอย
Adios.
ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย